มีคำถามถามเข้ามานะ เกี่ยวกับเบ้าขนมครกที่เราใช้ทุกวันใช้หยอดทุกวันใช้ทำขายทุกวันเนี่ย พอเราทำเสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาดไหม จริงๆแล้วเนี่ยก็คือที่เราใช้ทุกวันนี้นะ ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยก็ไม่ต้องล้าง ถ้าไม่เลอะเทอะอะไรมากมายก็ไม่ต้องล้างเลย หลังจากที่เราใช้เสร็จนะ ก็แค่ให้เราทำความสะอาดเนี่ยแค่ปัดปัดเศษแป้งให้หมดพอ แล้วเราก็ปิดฝาไว้แค่นี้พรุ่งนี้เช้าเราก็ใช้ได้ปกติเลย ไม่จำเป็นต้องล้างทุกวัน แต่ถ้าอยากจะล้างก็ล้างได้นะ แต่อย่าล้างบ่อยนานๆล้างทีได้ ส่วนวิธีล้างยังไงล้างแบบไหนใช่ไหมมาเดี๋ยวลุงตู่จะพาไปดูวิธีล้างให้นะ วิธีล้างนะ ไม่ยากเลยง่าย ๆ ให้เราใช้ฟองน้ำแบบนี้พอไหมแค่นี้พอ และก็น้ำเปล่า <coughs> แค่นี้เห็นไหมเนี่ยน้ำเปล่าแค่นี้พอแล้ว ล้างเศษแป้งล้างแป้งตกค้างให้หมดแค่นั้นพอนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่แค่นี้พอง่ายๆเลย เห็นไหมแค่นี้เอง หรือจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะ เห็นไหมจะใช้น้ำเปล่าก็ได้ หรือใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะ การใช้น้ำล้างจานเนี่ยหรือน้ำยาสไลด์เนี่ยจะใช้ก็ต่อเมื่อ ดูมันเยอะดูสกปรกเยอะเราค่อยใช้นะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าหากว่าดูไม่สกปรกเยอะ ดูไม่มากมายอะไรไม่มีเศษแป้งหรือตกค้างเยอะเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ใช้แค่น้ำธรรมดาพอ แบบนี้เห็นไหมนี่ แค่นี้เองไหมง่ายๆแค่นี้พอเห็นไหมง่ายๆเลยไม่ยากเลย <coughs> พอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ล้างออก แค่นี้พอ แค่นี้พอแล้ว เห็นไหมแค่นี้พอ พอเสร็จแล้วปั๊บเราก็เอาไปตั้งบนเตาเหมือนเดิมปกตินะเช็ดแห้งๆแล้วก็วางบนเตาได้เลยพรุ่งนี้เช้าเราก็ไปใช้งานได้ปกติเลยนะง่ายๆเลยนี่คือวิธีการ ล้างเบ้าขนมครกนะ ถ้าอยากจะล้างก็ล้างได้นะ แต่อย่าล้างบ่อยนานๆล้างทีจะดีกว่า